Audio Jungle.
จังหวะนี้พี่แกฉกบอลมาอย่างเท่หลุดเดี่ยวกะดังแบบนิ่มๆใครเห็นก็ว่าหาย หายไปจากจอเลยแบบเนี้ย จับตาพี่เสื้อขาวเอาไว้ให้ดีๆ พี่แกโยกหลอกไปมากะจะสลัดให้หลุดและชูดสามแต้มพอพี่แกทำไม่ได้โมโหหัวร้อน เลยออกมาเป็นตามที่เห็นเลย จังหวะต่อมาพี่แกโฉกบอลหลุดเดี่ยวแต่สะดุดขาตัวเองทำบอลลั่นก็เลยวิดพื้นโชว์แก้เขินกันเลย จังหวะนี้อาจเป็นจังหวะการบล็อกลูกบาสของสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ก็เป็นได้